ท่านไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย แม้อยู่ห่างไกลแต่ใจเราใกล้กัน ไม่มีสิ่งใด อาจมาขวางกันเราเป็นพุทธบุตรเหมือนกันร่วมด้วยช่วยกันฝ่าฟันพ้องภัย ท่านช่างโดดเด่นเช่นดวงตะวัน ที่กล้าประจันอุปสรรคมากลาย ดังเรือลำน้อยที่ค่อยค่อยพายฝ่าคลื่นลมมรสุมร้ายโดยไม่หวั่นไหวอยู่กลางทะเล
จุดเริ่มต้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้มีผู้ก่อความไม่สงบ ก่อความไม่สงบขึ้นในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการลอบวางระเบิด ลอบยิง ก่อเหตุในโรงเรียน และก่อเหตุกับคุณครู จากเหตุการณ์เหล่านี้ เราทราบดีว่าคุณครูทุกท่าน ต้องปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง การเดินทาง ไปทำงานต้องมีความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น แต่คุณครู หลายๆท่าน ไม่ยอมย้ายออกจากในพื้นที่แม้จะมีทางเลือกก็ตาม การปฏิบัติงานจึงเต็มไปด้วยความเสี่ยง นับได้ว่าคุณครูถือเป็นแบบอย่างของความเสียสละ ความกล้าหาญ ไม่ละทิ้งหน้าที่ ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู ที่รักในงาน ยอมปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่แม้รู้ว่าตัวเองตกเป็นเป้าหมายก็ตาม คุณครูบางท่าน เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่ เราจึงเป็นแบบอย่างของความกล้าหาญ และเป็นแสงสว่างให้กับนักเรียนในพื้นที่ คุณครูในจังหวัดปัตตานีไม่เพียงแต่เป็นครูผู้สอนเท่านั้น แต่เป็นคุณครูที่เป็นผู้สร้างความหวัง ท่ามกลางความกลัว เรายอมรับ เคารพในความแตกต่างในทุกๆด้าน แต่เราก็ ยังคงยืนหยัดอยู่ในพื้นที่ ความรักในวิชาชีพครู นั่นคือกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การฟื้นฟู และการเสริมสร้างสันติภาพในระยะยาว และสิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลย ก็คือนั่นคือหลวงพ่อธัมมชโย ผู้ซึ่งดำริ และอุปถัมภ์กองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้มาโดยตลอดและต่อเนื่อง
การที่เราได้มา รวมตัวกันทำบุญใหญ่นี้ นับว่าเป็นบุญ ของพวกเรา เหล่าชาวพุทธ เหล่ากัลยาณมิตรทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วทั้งโลก และเป็นการเติมบุญให้กับแผ่นดิน โดยเฉพาะในสามจังหวัดสี่จังหวัดสามสามจังหวัดสี่อำเภอชายแดนใต้เนี่ย ต้องการบุญมากเป็นพิเศษ เพราะว่า อยู่ในพื้นที่ที่พระพุทธศาสนานี่มินเม ที่จะถูกลุกลาน ถูก ทำลายล้างให้หมดไปในพื้นดินแห่งนี้ แต่พวกเราสวมหัวใจ นักรบแห่งกองทัพธรรมที่หยัดสู้ และงานพวกนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่ได้รับความ ร่วมแรงร่วมใจความช่วยเหลือโดยเฉพาะทหารเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจ ที่ได้ เอาชีวิตมาปกป้องให้การจัดงานของเรา ดำเนินไปด้วยความสบายใจ ด้วยความมั่นใจไม่ต้องหวาดระแวง เราตักบาตรตั้งแต่เช้าและถวายสังฆทานกันทั้งวัน ทั้งเช้าแล้วเราก็มอบกองทุนดูแลใจให้คุณครูใต้เนี่ย เราก็ทำกันอย่างสบายใจ เพราะว่ามีทั้งทหารและตำรวจ มาเป็นโล่กำบังให้เราได้สร้างสมบุญอย่างเต็มที่
สละทุกสิ่งเพื่อพระศาสตร์ด้วยใจทุ่มเท ปักใจมั่น ยัดสู้โดยไม่หันเห ดังเกาะกลางทะเลที่ไม่ส่วนเซเพราะคลื่นลมแรง ท่านไม่โดดเดี่ยวเดียวดายแม้อยู่ห่างไกลแต่ใจเราใกล้กัน ไม่มีสิ่งใด อาจมาขวางกันเราเป็นพุทธบุตรเหมือนกันร่วมด้วยช่วยกันฝ่าฟันพ้องภัย ท่านช่างโดดเด่นเช่นดวงตะวัน ที่กล้าประจันอุปสรรคมากหลายดังเรือลำน้อยที่ค่อยค่อยพายฝ่าคลื่นลมมรสุมร้ายโดยไม่หวั่นไหวอยู่กลางทะเล ขอสาธุการความอาถรรพ์ของท่านผู้นี้ ที่ทุ่มชีวีด้วยปณิธานอันกล้าแกร่ง เป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้โลกเปลี่ยนแปลงดุจอาทิตย์ส่องแสง ขับความมืดให้โลกสวัย ขอสาธุการขอสาธุการขอสาธุการวีรบุรุษกองทัพธรรม ขอสาธุการขอสาธุการ ขอสาธุการวีรบุรุษกองทัพธรรม ขอสาธุการ
ก่อนอื่น อาตมาภาพ ขออนุโมทนา กุศล ในที่ ท่านพระธัมมชโย ได้มีเมตตา สงเคราะห์อนุเคราะห์ กับพระภิกษุสงฆ์สมณเณร ตลอดถึงบรรดา ครูบาอาจารย์ข้าราชการตำรวจทหาร ที่ลงมาปฏิบัติหน้าที่ ในพื้นที่ สามจังหวัดกับสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาจนกระทั่งบัดนี้ ญาติโยมทั้งหลายจะได้เห็นแล้วว่า เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงบัดนี้นั้น หลายสิบครั้ง ถ้าตามที่คณะถวายสังฆทานว่าจัดเป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า ความศรัทธาความเลื่อมใส ของพระเดชพระคุณท่านธัมมชโยและพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่เห็นความเดือดร้อน ความทุกข์ยากลำบากของพระสงฆ์ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับสี่อำเภอของจังหวัดสงขลานั้น ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสมณเณรที่อาศัยอยู่ภายในวัดต่างๆทั้งสามจังหวัดนี้ สี่จังอำเภอของสงขลา แม้แต่ญาติโยมที่เป็นพุทธบริษัท ที่อยู่ใกล้วัดต่างๆเหล่านั้น ได้ประสบ เหตุการณ์ดังกล่าวเหล่านี้มาด้วยกันทั้งนั้นมากน้อย แล้วแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น บางท่านก็ต้องเสียชีวิตพระก็ต้องมรณภาพญาติโยมก็ต้องเสียชีวิต ต้องพิกลพิการมาเป็นจำนวนมาก นี่เราเห็นได้ชัดเจน ใน ยี่สิบเอ็ด ปีที่ ผ่านมา
ขอสาธุการวีรบุรุษกองทัพธรรม